สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้พามาดูรถ Honda City ตาโต VTEC ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยเนาะ ค่ะ สีบรอนซ์ทองนะคะ นี่ล้อแม็ก ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะ ทั้งหมดเลย 4 เส้นเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่อง เครื่องจะเป็น 1,600 นะคะ ตัวนี้เครื่อง VTEC นะคะ สวยค่ะ ขับดีนะคะ คันนี้ออกทริปเที่ยวลาวมาแล้วนะคะทุกคน ขับไกลสบายใจหายห่วง ขับนิ่มขับดี เกียร์ช่วงล่างเครื่องแน่นนะคะ ไปดูภายในนะคะ คันนี้สวยค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ภายในก็สวย เดิมๆเลยค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่มีขาด ภายในทุกอย่างอยู่ครบค่ะ น้องอยู่ครบเลยนะคะ สวย พวงมาลัย power ค่ะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ วิทยุฟังได้นะคะ คอนโซลสวยๆเลย เป็นรถบ้านใช้น้อยด้วยค่ะ สภาพเลยสวยนะคะ เพราะว่า คนใช้ทนุถนอมในการใช้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ภายในแจ่มๆ สีก็สวยด้วยค่ะ อันนี้เป็นระบบ ดิส4ล้อนะคะ แอร์เย็นฉ่ำภายในนะคะ สวยๆ สวยมากค่ะคันนี้ ราคาเลิศด้วยนะคะ อยากรู้เท่าไหร่ต้องไปติดตามเพจค่ะ ดูข้างหลัง ที่เก็บของสัมภาระกว้างค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆ ค่าตัวน้อง น่ารัก นะคะ ค่าตัวไม่สูง เอกสาร พร้อมทุกอย่างค่ะ เงินสดลดได้นะคะ โทรถามเฮียโดยตรงได้เลย คุยกับเฮียได้เลยนะคะ เฮียใจดีค่ะ เฮียไม่กัดเนาะ <laughs> หยอกหยอก หยอกเฮียค่ะ สวยสวยตาแตก แล้วก็เชื่อว่าถ้าลงไปเนี่ยทุกคนแย่งกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าสวยมากสภาพแบบดีอ่ะ คือมันดีทุกอย่างเลย แล้วก็ขับไกลก็คืออีกอย่างคือขับไปลาวมาแล้วนะคะ แอมเปลี่ยนยางใหม่ด้วย4 เส้น สวยนะทุกคน อ่ะ สำหรับค่าตัวต้องไปติดตามที่เพจนะคะสำหรับ Honda City ตาโตสีบอลทอง สรุปแล้วตัวนี้เลิศ ดีดีมากสมบูรณ์ทุกอย่าง นะคะ โอเค พามาดูแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันหลังแอดมินจะพามาดู เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ